จากที่ลองรีวิวมาก็คือการถอดประกอบนี้ง่ายนะครับ แต่ตอนนี้เราจะมาลองการใช้งานกันลองดูว่าเป็นอย่างไรครับ เดี๋ยวเราจะมาลองการใช้งานของ ปืนฉีดน้ำที่มีกระบอกน้ำยานี่นะครับ ด้านบนนี้จะปรับได้นะครับเป็น น้ำ แล้วก็เป็นสบู่นะครับเราจะเติมน้ำยาเข้าไป ในกระบอกนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะถอด กระบอกนี้ออกมาก่อน เติมน้ำยาไป ลองสักจำนวน นิดหน่อยก่อน ครับเติมเข้าไปนะครับ คือใส่ตัวนี้กลับ ครับแล้วเดี๋ยว จากนี้เราก็จะต่อน้ำเข้ามาที่จุดนี้นะ อันนี้เดี๋ยวผมจะถอดจากสายยางที่ใช้อยู่เป็นประจำนะครับ ถอดตัวนี้ออกมานะ ขนาดตัวนี้จะเป็นมาตรฐานนะครับ เท่ากัน นี่นะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ เราก็สามารถที่จะ เอาปืนเนี่ย ใส่เข้าไปได้เลย แล้วก็ล็อก นะครับ อันนี้ก็จะพร้อมใช้งานแล้ว นั้นก็จะดู ออกมาแล้วก็คือสะดวกครับ สะดวกต่อการใช้งาน เดี๋ยวจะลองดู จะลองฉีดน้ำดูนะครับ ครับตอนนี้เราเปิด วาล์วเปิดเมนมาแล้วครับ เห็นว่ามีน้ำหยด ที่สายยางนิดหน่อย ตอนนี้มาดูที่ปืนครับ ตอนนี้ ปรับไว้อยู่ที่น้ำเต็มที่เดี๋ยวถ้าเราฉีดเนี่ยน้ำก็จะพุ่ง นี่นะ ตอนนี้อยู่ที่ น้ำนะครับ เดี๋ยวจะปรับไปที่สบู่นะครับ ปรับไปที่สบู่ก็ปรับไปที่จุดนี้ ปรับที่จุด ที่สบู่นะครับ มาดูที่ปลายนี้นะ นี่เมื่อเราฉีดนะครับพอปรับที่สบู่จะเห็นว่า ตัวนี้นะครับจะมีน้ำเข้ามา ใน กระบอก แล้วเดี๋ยวพอน้ำนี่เต็มนะครับ ก็จะมีฟองออกที่ ปลายปากกระบอกนะครับ ครับ ครับว่า ตอนนี้มีฟองออกมาแล้วนะ นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูที่ใบไม้นะ ครับจะเห็นเป็นฟองสบู่นี่ออกมาแล้วนะครับ อันนี้ก็จะฉีดไปที่ ต้นมะม่วงข้างล่างนะ หัวนี้ก็ปรับได้ กระจายปรับได้ อันนี้ก็ฉีดไปพร้อมฟองสบู่ออกไปแล้ว อันนี้ก็จะช่วย ในการที่เราจะ ฉีดน้ำยาไปที่ต้นไม้เรานะครับ เพื่อป้องกันแมลง ครับในการทำงานก็คือ ใช้ได้ดีนะครับ สามารถปรับเป็นน้ำอย่างเดียวกับสบู่ได้นะครับตอนนี้อยู่ที่ตำแหน่งสบู่ เราก็สามารถปรับ เป็นน้ำอย่างเดียวได้นะ นี่คือตำแหน่งน้ำ ก็จะไม่มีสบู่มาครับ ถ้าดูจาก ตัวนี้ก็จะ ไม่มีนะครับ นี่จะเป็นน้ำ ก็ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ ก็จบการรีวิวการทำการทดลองใช้งานของกระบอกฉีดน้ำ ปืนฉีดน้ำที่มีกระบอกน้ำยาในตัวนะครับสามารถปรับได้ สองระบบเป็นทั้งน้ำและเป็นทั้งสบู่ได้นะครับ ก็ จุดต่อก็คือสามารถมาต่อกับ หัวสายยางที่เราใช้ปกติได้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ